สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ สีลมนะครับ ซึ่ง
อะไร
เป้าหมายของโอ๊ตก็คือการเดินทางไปวัดแขกนะครับ วัดแขกเป็นวัดฮินดูนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ เดินผ่านมาที่ซอยคอนแวนต์นะครับ ซึ่งฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสีลมซอย 4นะครับ กลางวันกับกลางคืนแตกต่างกันมากเลยนะครับ อู้ตึกนี้น่ารักจังเลยนะครับ เป็น renovate ใช้เป็นออกแนว modern นะครับ น่าจะเป็นร้านกาแฟนะครับน่าเข้านะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา ตอนนี้โอจะ ขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับ ได้ สอบถามราคาแล้วนะครับ 40 บาทนะครับ ไปวัดแขกครับ 40 บาทเนาะ
แค่40 บาท
ครับ แล้วขากลับมาแถวนั้นมีวินไหมครับ
มีครับหน้าวัดเลยครับ
โอเคนะครับ ก็ จะขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ มันจะเร็วกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยนะครับ ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ไปที่วัดแขก มันประมาณกี่กิโลครับ
ออกประมาณ4ป้ายรถเมล์ครับ
4 ป้ายรถเมล์นะครับ 4 ป้ายรถเมล์โอ้โห ได้เห็นเมืองกรุงไปด้วยนะครับ ก็จะมี ทางรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็เป็น หนุ่มสาวออฟฟิศนะครับ นี่เป็นธนาคารกรุงเทพ อันนี้เรียกว่าซอยอะไรครับ
ละลายซับ
ซอยละลายซับว้าว <laughs> อ๋อที่มันจะมีคอนโดสูงๆใช่ไหมครับ เหมือนจะมีคอนโดอะไรสักอย่างอยู่แถวในนี้ ซอยละลายซับ อ๋อร้านกาแฟร้านนี้น่ารักจังเลย นี่ก็ ซอยนี้ก็จะเป็นซอยละลายซับอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าครับ
เป็นตลาดไอที
ชื่ออะไรนะครับ
ตลาดไอที
IBS ตลาด IBS นะครับไม่เคยเดินนะครับ โอนไม่เคยเดินแต่ก็น่าเดินนะครับ ไปซื้อเสื้อผ้า <laughs> อุ้ยตึกนี้น่ารักจังเลยมีแบบ เป็นเหมือนคล้ายๆซุ้มนะครับจีนด้วย อ๋อกระเป๋าผมลืมปิดครับ ลืมปิดกระเป๋าเขาบอก จอดปิดกระเป๋าได้ไหมครับแป๊บเดียว โอ้ มีอะไรเอ่ยขอโทษนะครับ ผมลืมปิดกระเป๋า ปิดกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะครับ กำแพงก็มีโหกำแพง เก่า เดินมานี่เหนื่อยแย่เลยเนาะ ฟูรามาเฮ้ยโรงแรมนี้ที่เชียงใหม่ก็มีนะครับฟูรามา น่าจะเป็น แฟรนไชส์ นี่นะครับมนต์เสน่ห์ของการมากรุงเทพก็จะได้เห็นตึกรามบ้านช่องนะครับที่ทันสมัย นะครับ โอ้ถึงแล้วนะครับวัดแขกก็อยู่ตรงนี้นี่เองครับแต่ว่าเดินมาก็คงเหนื่อยแน่นอนเลยนะครับ ว้าวมีดอกไม้สวยๆขายเยอะเลย โหแต่เขาไม่ให้เข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ไม่เข้าครับแต่ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนก่อน
อ๋อเข้าได้ใช่ไหมครับ
เข้าได้เข้าเขาเปิดประตูฝั่งเดียวด้านหน้าเขาไม่ได้เปิด
ผมมีครับ อ๋อ โอเคครับ40 บาทนะครับ40 บาทขอบคุณครับ ก็ย่านนี้นะครับก็จะมีขายดอกพวงมาลัยนะครับเยอะมากเลยนะครับมีหลายร้าน นะครับในสมัยก่อนที่โอ๊ตมาไม่ได้มีเยอะหลายร้านขนาดนี้นะครับแต่โอ๊ตก็เคยมาร้านเทวาลัยร้านนี้ด้วยนะครับ ซื้อธูปนะครับที่เป็นกำยาน นะครับกำยานที่นี่จะมีกลิ่นหอมแล้วก็เป็นเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็มีให้เลือกกลิ่นมากกว่าที่เชียงใหม่นะครับ ความเปลี่ยนแปลงก็ไม่เปลี่ยนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือร้านขายดอกไม้เยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าความเปลี่ยนแปลงคือไม่สามารถเดินเข้าไปได้นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ วินมอเตอร์ไซค์บอกว่าเดินเข้าไปได้แต่เราต้องแสดงบัตรฉีดยานะครับ ที่แบบว่า โอ๊ตมีนะครับโอ๊ตมีแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาให้ถ่ายทำด้านในหรือเปล่านะครับ ก็ อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ200นะครับก็จะ200 บาทสวยนะครับสวยกว่าที่ สวยแล้วเป็นเอกลักษณ์มากกว่าที่เชียงใหม่เชียงใหม่ไม่มีแนวนี้นะครับอันนี้ก็จะออกแนวแบบอินเดีย นะครับ เดี๋ยวโอ๊ตก็ตั้งใจนะครับขอพร หรือว่าเราจะบนไว้ก่อนแล้วก็ขอพรทีหลังดีเนาะ ในส่วนของโอ๊ตนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ บัตร ตรวจวัคซีนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ ก็ต้องซื้อดอกไม้ไปบูชา มันก็จะมีพวงยาวๆ มีหลายร้านนะครับ กำยาน แม่โอ๊ตแพ้กลิ่นกำยานนะครับ ก็คง ไม่ได้ซื้อเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แม่แพ้มาก แพ้กลิ่นหอมนะครับ ก็เลยไม่ต้องจุดก็ได้ครับที่บ้านอ่ะ
100ถัดมา120จ้ะ
อู้สีแดง อันนี้พวงเท่าไหร่ครับ
300 บาทจ้า
300
อันนี้120อันนี้100
อ๋อ100เป็นแบบนี้120
120จ้า
120แบบนี้ อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้200ยังไม่ผูกชาย
200
อันนี้200จ้า อันนี้ 400
200 400ก็จะประมาณนี้ อันนี้ อ๋อ เดี๋ยวจะมีอันนี้ผูกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วผูกชายดาวเรืองให้จะกำลังทำอยู่จ้ะ
อ๋อ โอเคครับ
กำลังทำอยู่
looking around นะครับ
ค่ะมาลัยขอพรมีนะคะ สอบถามได้นะคะ
มาลัยขอพร นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายร้านเลยทีเดียวนะครับ อุ้ยฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นตลาดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าเยอะแยะมากมาย แล้วก็จะมีขนมลาดู ที่ใช้ถวายพระพิฆเนศด้วยนะครับ อาม่าเบเกอรี่ สำหรับคลิปนี้นะคะโอ๊ตขอล่ำลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอให้รวยๆ ปังๆ เฮงๆ นะครับ โอ๊ตจะมาขอพรนะครับ ก็ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ